สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับ มาดูรถสิบล้อ เปลี่ยนบ่อกันบ้างครับนี่ครับกับดินหนืดๆเลยครับนี่ เปิดตัวคันแรกเลยนะพี่น้องฟูโซ่ครับนะครับ นี่ ฟูโซ่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ครับมีขับท้ายกล้องด้วยนะครับ แรงมากเลยครับ ไปแล้วครับ เต็มกล่องเลยนะพี่น้อง สบายสบายครับงานนี้ครับ รอชมร็อกกี้นะ ว่าจะแปรดแปรดหรือเปล่าครับนี่ครับ สักครู่นะพี่น้อง นะครับ ฝั่งนี้ก็รถแมคโครหลายตัวมากเลยครับมีแต่รถคันใหม่ๆเลยนะครับ นี่น่าจะดูสารนะ ไม่แน่ใจ รถยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ นี่ครับมีแต่รถคันใหม่ๆเลยนะพี่น้อง ตัดให้10 ล้อนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมร็อกกี้นะครับว่าจะ สุดยอดแค่ไหนนะครับ แมคโครยืน4ตัวแล้วนะตรงนี้พี่น้อง มีตักให้รถ10 ล้อกับรถดำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงของร็อกกี้กันนะ นี่ครับมีรถดำมาฝั่งนี้ด้วยนะนี่ อาจจะรถดำเสียนุ้ยหรือเปล่าครับเด็กกะ บอกน้องมะนาวก็มาฝั่งนี้นะพี่น้อง นี่โน่น้องมะนาวครับรถ ของดำซิ่งดินด่วนนะครับ รถของเสียวุฒิ มาร็อกกี้ปล่อยตัวมาแล้วนะพี่น้อง นะครับโอ้ เกือบล้ม นี่ครับมาดูร็อกกี้แปรดแปรดเปล่า นะครับ นี่เสียงมาแล้วครับเสียงมา อาจจะ พลัง195หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับยังไม่ได้ถามเจ้าของดูแน่ใจครับ นี่ครับ นี่พี่ร็อกครับร็อกนางฟ้านะ นี่ครับ มีเฟรสด้วยนะ นี่ครับ โอ้เฟรสจริงเลยครับคันนี้ ไปแล้วครับ ร็อกกี้คันแรง ร็อกกี้นางฟ้านะพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ฟูโซ่ครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลา FC เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไถโซนบ้านนอกนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ